เพื่อนเพื่อนจะให้ไปหยิบ
ก็ไม่มีความสามารถที่จะทำเลยนะป้า
เอาแล้วทำไมพี่เจ้าไม่ท
โอ้ย
วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 67
อะไรอีก
ทำอะไร
กำลังทำบาร์บีคิวแล้วก็หม่าล่า เอาไปกินข้างบน
เรากำลังจะไปไหน
จะไปภูสิงห์ค่ะ
เธอทำเสียบไม้เหรอ
ใช่ กำลังเตรียมของกินสำหรับคืนนี้ เสร็จแล้วค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นไก่หมักซอสบาร์บีคิว อันนี้จะเป็นเนื้อวัว เนื้อไก่ อันนี้บาร์บีคิว อันนี้จะทำหม่าล่า อันนี้ทำบาร์บีคิว เรียบร้อย แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนชุดแต่งตัวพร้อมออกเดินทางได้ ไปกันเลย
เรากำลังไป
ภูสิงห์ค่ะ
หลังจากเตรียมข้าวของอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่
กำลังเดินทาง
บรรยากาศจะเป็นยังไงต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
เพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่าร้อนเปรี้ยงมาก ไม่รู้จะไหวไหม
แต่ว่านี่ใส่เสื้อแขนยาวมาแบบ นะ
เข้ารีเข้าใจ
มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยค่ะ บ้านที่จองไว้มันไกลวิวเกินไป แต่ว่ากำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาหลังไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าบ้านเป็นยังไง
แต่เรานอนเต็นท์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ว่าเราต้องเลือกบ้านที่มันเห็นวิว เพราะว่าเราจะกางเต็นท์หน้าบ้านไง
ไหนวิว
บ้านสวยมากค่ะทุกคน
บ้านไปเลย
สวยมากมามันเป็นห้องสองห้อง ห้องหนึ่งมีสองเตียง เตียง6 ฟุตสองเตียงก็คุ้มอยู่
โอ้ยอย่างนี้ถ้า4,000ก็ไม่แพง
เพราะว่ามาหลายคนหารกัน
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี่เลย ถ้าสมมติพี่โน้องมีโอกาสมาก็พากันมา
นี่เราเอาลำโพงมานั่งเล่นระเบียง เอาลำโพงมานั่งเล่นระเบียง กินมาม่าค่ะ รอบาร์บีคิว ให้อาป๊อปดังอาป๊อปเป็นคนดัง
คนดัง
รอคนดังอยู่
เรามีคนดังมาด้วย
รอคนดังก่อน เดี๋ยวว่างแล้วเดี๋ยวจะเซ็นให้ <laughs> คนดังทำงานอยู่ ตอนนี้ก็กินข้าวเกรียบกุ้งไปก่อนยังไม่ต้องย่าง
รอคนดังรอรับลายเซ็นคนดัง
อันนี้เหรอ
เป็นไงครับ
กำลังทำมาล่าแล้วก็บาร์บีคิวค่ะ เริ่มตั้งโต๊ะแล้ว กระเจี๊ยบชอบมาก
ปูฝั่งนู้น ใช่เพราะว่ามันจะได้นั่งล้อมรอบกองไฟ
ไก่น่ากินมาก ไฟอาป๊อปแรงมากเลยนะเนี่ย
ไฟมันกำลังพอมันติดแต่มัน
ไม่ถูกไฟ ย่างไงกลางท่ามกลางทะเลหนาว ทะ <laughs> เลหมอก
ทะเลหมอก
เพื่อความหรรษาปีใหม่ปีนี้
เรียกเจ้ามาเนี่ย ซอสหม่าล่ามัน
อ้าวแล้วจานพอไหม ใส่อันที่ย่างแล้ว
ฟังเสียงฟังเสียง
เอ้าเปิดอะไรอยู่เนี่ย
ฟังเสียง
เปิดกล้องอยู่
ทุกคนตอนนี้เราพักยกก่อน เก็บพุงไว้กินตอนเย็น ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูวิวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตรง ป้ายภูสิงห์ จุดมันเป็นโซนด้านหน้าโซนที่จะเห็นไปทางฝั่งไหนวะฝั่งนู้นแหละ
เป็นวิวที่มองลงไป
วิวจุดแรกเป็นวิวจุดแรก
ใช่ คือที่นี่อ่ะมีอีกจุดหนึ่งแต่ว่าเราต้องเดินเข้าไปค่อนข้างไกลหน่อย ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู ที่จุดที่อยู่หน้าที่พักเราก่อนเนาะใช่
ลมเป็นไงลม
ลมแรงค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะ เพราะว่าวิวดีมาก แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีใครขึ้นมาสักเท่าไหร่ เนาะ
แม่
ขนาดวันนี้เป็นวันอะไรนะ วันเขาดาวน์คนก็ยังไม่ค่อย
เขาดาว
ขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ คือจริงๆอะอยากให้มาชมว่าที่อำนาจเจริญอะมันมีแบบธรรมชาติที่สวยงามเหมือนกับจังหวัดอื่นๆเหมือนกันนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วิวของอำนาจเจริญเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ
อันนั้นคือ ฐานตรวจจับมนุษย์อวกาศนะครับ มนุษย์ต่างดาว เฮ้ไม่ใช่ อันนั้นคือ น่าจะหอสังเกตการหอเรดาร์ของกองทัพอากาศเลย นี่ ส่วนจุดพักเราอยู่นู่น เห็นไหมเอ้ยหลังนี้เอ้ยไม่ใช่หลังนี้หลังนี้ หลังนู้นนะฮะเป็นจุดพักเรา วิวจุดชมวิวแรกมันจะอยู่ด้านหน้า ไป
ทุกคน โอเค ตรงนี้ที่เรากำลังดูกันอยู่ หรือว่าที่เราเห็นกันอยู่นะคะ ทุกคนก็คือจุดชมวิวภูสิงห์เขาเรียกว่าจุดชมวิวภูสิงห์นะคะ ทุกคนแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปก็คือผาชื่นวาลิน แต่ว่าวันนี้เราดูภูสิงห์กันก่อน บรรยากาศก็ กำลังเย็นค่ะตอนนี้ ลมเริ่มแรงกว่าเดิมกว่าจากตอนเช้าที่เรามาถึง ตอนนี้เป็นเวลา 15:47 นาทีประมาณใกล้จะ4 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันนะคะ ทุกคนว่า จุดชมวิวของเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนไปกันเลยดูเลยค่ะทุกคน ก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนถ้ามาที่นี่ก็คือระวังด้วยนะคะ ตรงจุดชมวิวคือตัวกั้นน่ะ มันจะกั้นแค่ ไม่สูงมาก มันจะประมาณนี้ทุกคน แล้ว อยากให้เรามาระวังกันด้วย เพราะว่าบางทีมันอาจจะเผลอพลัดตกลงไป เพราะเมื่อกี้ยิกก็เกือบแล้ว แบบเดินเซ เพราะว่ามันไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันประมาณนี้มันก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็
รู้ไหมที่เกือบโดนเดินเซตกไปนี่เพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะภ
ฮะ
ูสิงห์
<laughs> เต็นท์มาแล้ว เต็นท์ใหญ่ด้วย <laughs> ค่ะ พี่เขาจะกวาดให้ด้วยยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่ผาชื่นวารินค่ะทุกคน ตอนนี้เริ่มหนาวๆแล้ว เริ่มเย็นๆ ลมแบบลมพัด ลมพัดทั้งวันเลยวันนี้ ลมแบบลมพัดตึงนะ <laughs> ยิ่งจะเล่นเนาะ <laughs>
เนี่ย
ตอนนี้กำลังเดินไปดูพระอาทิตย์ตก ช่วง 5:30 เป็นวิวที่สวยงามมากของ อำเภอภูสิงห์
ไม่มีอำเภอภูสิงห์
ใช่ว่า
ใช่ นี่คือพลังงานบางอย่าง ที่มาในรูปแบบของธรรมชาติ ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือน
หนึ่งน้ำใจคน
นี่
อำเภอภูสิงห์
เฮ้ย ปูหาย ปูหายไปไหน ไหน อ๋อ
อุ้ย สวย เลิศ ลง TikTok เหรอ
นี่คือ
YouTube
คนสู้ชีวิต แบกิว แบกิว คุณช่วย ให้ความรู้เกี่ยวกับการเดินป่าเพื่อความปลอดภัยหน่อยครับ
ไม่รู้
เพราะข้างในมันอันตราย
ใช่ค่ะ เพราะว่า
รู้ไหมเขาถึงเรียกว่าเถาวัลย์ปั้น
ไม่รู้ ไม่รู้
ซึ่ง ระยะทางเดินนะครับ มันก็ใช้ระยะทางประมาณ 500 เมตรไปกลับก็เท่าไหร่นะ
1 กิโล
1 กิโลครับผม 1 กิโลเท่ากับ
ก็พันเมตร
ช่างมัน
1 กิโลเท่ากับ500เมตรไปกลับ
ตอนนี้คือไม่ได้หนักอะไรนะ หนักเสื้อมากเลยเสื้อตัวหนาแหงหนาแหง
น้าแหง
<laughs> What is หนาแหง
น้าแหงคืออะไรคะ
ก็คือหนักมากนะผม อ้าว เราเจอคน
เจอคนป่า เจอคนป่า
คือ
ห้องน้ำ
นี่ยังมีบริการห้องน้ำให้ด้วยนะ คือไม่ต้องกลัวว่าจะมีห้องน้ำเอ้ยไม่มีห้องน้ำ ใช่ไหมครับ
มีห้องน้ำระหว่างทางให้ด้วยค่ะทุกคน แต่ทางให้ดีก็คือ ทำธุระให้เสร็จก่อนเดินเข้ามาจะดีกว่าเนาะ <laughs> เขาให้ปู่เป็น คนพูดกับเขา
นี่แหละพวกเราหลงไปเที่ยวกันต่างประเทศ เมืองไทยเรียงเที่ยวไม่ทั่วถึงเลย ฉะนั้นใครอยากจะเที่ยวเมืองไทยเชิญนะครับ ที่ภูสิงห์
จังหวัดอะไรคะ
ของ จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งเป็นหนึ่งใน เขต อุบลภาพยนตร์เอ้ย <laughs> อำเภอภูสิงห์
ทุกคนคะ และต่อไปนี้ที่ยิกจะเดินไปนี่จะเป็นผาชื่นวารินค่ะทุกคน
เราเดินมาถึงแล้ว
500 เมตร ก็ไม่ไกลนะคะ เราเดินมาถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของธรรมชาติ
เรามาจากอีกเส้นหนึ่งหรือเปล่า มันเลยดูเหมือน มันใกล้
เส้นที่เราเดินมาจากที่มันมี2เส้น แต่ว่าเส้นที่เรามารอบก่อนมันจะไกลกว่านี้ แต่วันนี้ถึงเร็ว
แล้วมันทุลักทุเลกว่า
ใช่ อ่ะ ทุกคนไปชมความสวยงามของจังหวัดอำนาจเจริญ คืออยากให้มาจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่จุดชมวิวนะคะทุกคน ตอนนี้ครอบครัวเราก็อยู่ตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวเราไปหา ลุงป้า พากัน นี่ค่ะทุกคน มันสวยมาก อยากให้มา อยากให้มาจริงๆ อันตรายนะคะ danger
ตอนนี้เราเจอ ผู้ปกปักรักษาที่แห่งนี้ครับ เขาอยู่มานานในนับต้นไม้แห่งนี้ ชื่อเสียงขอชื่อเสียงเรียงนามนะครับ
ชื่อชลินทรครับ
AKA คืออะไรครับ
ไดโนเสาร์
ทำไมต้องไดโนเสาร์
โดนเรียกว่าอย่างนั้น
อยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ
ไม่รู้
เป็นไงบ้างครับ
สวยค่ะ คือเคยเห็นวิวแต่ตอนที่มาตอนเช้าตอนที่แดดๆช่วงหน้าฝน หน้าฝนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ ทุกคนมันก็จะต้นไม้ก็จะเป็นสีเขียว
สีเขียวฉ่ำๆ
ใช่เขียวๆฉ่ำๆแล้วก็มันก็จะชื้นๆหน่อย แต่ว่าวันนี้เราก็มาในตอนที่อากาศฤดูหนาวเนาะ ต้นไม้ก็จะเริ่มแบบผลิใบผลัดใบมันก็จะกรอบๆอะไรอย่างงี้
กรอบๆเขาพูดไปเขาเกียบปุ้งไปได้
ใช่ <laughs> จะกรอบๆ <laughs> แต่ก็เป็นคนละ feeling เนาะทุกคนมันก็สวยดีค่ะ
แล้วก็มาดูแดดสุดท้าย
ใช่มาดูแดดสุดท้ายของปีที่ผาชื่นวารินค่ะทุกคน
ของปี
ยัง 56
นี่ครับเรา มีพลุสำหรับเราเอง ปุงปังปุงปัง เดี๋ยวตอนนี้เวลาใกล้จะ เที่ยงคืนนะครับต้อนรับสู่ปีใหม่ เจ้าของช่องหลับน็อกไปแล้ว
ใคร
ก็เลยจะมาเก็บบรรยากาศฟิตทีให้
นี่พี่กลับแล้วเหรอ
มันอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันต่ำเราอยู่สูงไปมันอยู่ต่ำไปเราก็เลยไม่เห็น
อันนี้คือ พยายามจะเก็บ อินเสิร์ตพลุไฟนะครับ อยู่จากมุมไกลๆ มองไม่เห็นเลย ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน บาย สวัสดีปีใหม่ครับ แบกิว
สุขภาพแข็งแรง รวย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  Happy New Year Happy New Year Happy New Year
Happy New Year Happy New Year
ปั้น
Happy New Year อ้ว
Happy New Year
น
โอ้ย
Happy New Year
Happy New Year Happy New Year
Happy New Year
Happy New Year
เจ้า Happy New Year
Happy New Year อ้วน
Happy New Year ครับ
Happy New Year
นี่ไง
มันเป็นก้อนหินนะคะ ต้องเดินระวังหน่อย
ป๊อป
กลัวไม่รู้ว่าปีใหม่นะครับผม เดี๋ยวบอกกัน Happy New Year
หืม
Happy New Year ครับ
หืม
Happy New Year ครับ
เอ้าหลับตอนไหน
<laughs> หลับทุกตอนครับ Happy New Year ครับ
เอ้าปีใหม่แล้วเหรอ
ปีใหม่แล้วครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year ค่ะ
คุณเจ้าของช่องไม่มา Happy New Year คนดูเลย บอกอะไรกับคนดูหน่อย
Happy New Year ค่ะ ง่วงนอน
<laughs>
โอเคครับ อรุณสวัสดิ์ อรุณแห่งปีใหม่ 2567 ครับทุกคน อันนี้ ตอนนี้มีหมอกปานกลางแล้วครับ คอแห้งไปหมดแล้วอากาศเมื่อคืนเรานอนเต็นท์ นั่นนะครับ กำลังเก็บของบางส่วน เพื่อไปทำงานกัน อากาศดีนะลมกำลังลมยังอยู่ต่อเนื่องเลย ดูคุณผู้ชม พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม เมื่อกี้หมอกยังหนาๆอยู่เลยตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วครับผมหนู โอ้สวยอะ ทัน อาทิตย์แรก ของปีนั้นเนี่ย <laughs> สวยอะ เจ้าของช่อง ตื่นแล้วครับผม คุณผู้ชมครับ เจ้าของช่องเขาตื่นแล้ว หลังจากหลับปุ๋ยรับปีใหม่ครับผม
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ที่ตั้งใจไว้ว่าจะตื่นมาตอนเที่ยงคืนเพื่อมา Happy New Year เพื่อนๆ ก็ยันสว่างเลยค่ะ
สวัสดีปี
อากาศมันดี มันนอนเพลินค่ะทุกคน
บังโดนแดดโดนแดด เข้าหน้า
สวยมาก แดดพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะ ปิด คลิปแล้วเพราะว่าต้องลงไปทำงาน
Work life balance
Work life balance
ต้อนรับปีใหม่ด้วยการไปทำงาน
ทำงานต้อนรับปีใหม่ค่ะทุกคน มันสุดยอดจริงๆ ไปค่ะ ไปดูบรรยากาศกัน ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ยิกก็ฝากบรรยากาศดีๆของวันที่ 1 มกราคม 2568 ไว้ด้วยนะคะ
เอาไม่ใช่67
68 เขากำลังประมวลผลเดี๋ยวนะคะ ก็ อยากฝากเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดอำนาจเจริญกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวประปรายไม่ได้เยอะเท่าที่ควรเนาะ บางส่วนอาจจะไม่รู้จักสถานที่แห่งนี้ แต่ยิกขอบอกเลยนะคะว่าถ้าใครได้มาสัมผัสจะรู้สึกหลงรักจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ให้ฟีลเหมือนบรรยากาศอยู่ เขาใหญ่เลย
ใช่ ใช่ ก็
ตื่นยังเนี่ย
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยตื่นได้นิดหน่อยใจจริงยังหลับต่ออยู่นะ มันอากาศมันดี อากาศมันดีมาก ตอนนี้ 17 องศาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงเช้า 17 องศาก็ถือว่า ไม่หนาวมาก แต่มันก็จะลมแรงนิดนึง ก็อยากฝากสถานที่ท่องเที่ยว ของบ้านเราเนาะ อีสานบ้านเราจังหวัดอำนาจเจริญ แถวนี้ไม่ได้มีแค่ที่ภูสิงห์ภูผาผึ้งนะคะทุกคน ก็จะมีวัดด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเป็น EP หน้าคลิปหน้ายิกจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดอำนาจเจริญต่อ จะเป็นที่ไหนก็ไปติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ